ส่องการแต่งตัวคิมเบอร์ลี่เปิดโหมดนุ่งเดรสผ่าอกลึกถึงสะดือ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเปิดโหมดเซ็กซี่แบบสวยออร่าสุดฮอตนะครับผมสำหรับนางเอกสาวอย่างคิมเบอร์รี่ได้สวมเดรสสีดำผ่าอกโชว์ผิวเนียนลึกถึงสะดือคนแซวนั้นก็คือหมากปริญนั้นก็เตรียมตัวรอคอมเมนต์ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่ากำลังจะเป็นเจ้าสาวเร็วๆนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับนางเอกสาวอย่างคิมเบอร์รี่ที่ตอนนี้ออร่าราศีของเจ้าสาวจับจริงๆได้สวยวันสวยคืนขึ้นจริงๆนะครับผมโดยล่าสุดเมื่อวันที่3มีนาที่ผ่านมานั่นเองคิมเบอร์รี่ได้โพสต์ภาพขณะที่อยู่ในร้านอาหารสุดหรู โดยเธอได้สวมชุดที่ดึงดูดสายตาแบบสุดๆเลยทีเดียวเป็นเดรสที่เข้ารูปแขนยาวสีดำซึ่งมีความแหวกความเว้าความโชว์ผิวขาวเนียนของตัวเธอเองนะครับผมผ่าลึกไปจนถึงสะดือเลยทีเดียวซึ่งงานนี้ก็ทำให้แฟนคลับต่างๆก็กดไลค์กันรัวๆกับความแซ่บของเธองานนี้หนุ่มหมากปริญจะพูดว่ายังไงกันบ้างเนาะที่เห็นแฟนสาวแต่งตัวแบบเซ็กซี่จริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม